แล้วปอง
โอเค ว่ะ ไม่ไหนๆกันไหนนะขอฉลองสักนิดหน่อยเพราะว่า YouTube ผู้ติดตามกู200คนแล้ว
เอ้ย <laughs>
แต่นะนี่
กูเข้า The Mimic แล้วนะ
มึงเข้าเลยเดี๋ยวกูจอยตาม สวัสดีทุกคนด้วย
The Mimic
นะครับนี่ก็ผมช่องคูปองเกมมิ่งกันแล้วนะครับผมแล้ววันนี้คลิปนี้เนี่ยอาจจะเป็นคลิปเล่นเกมแล้วก็คลิปการฉลองคลิปช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับผมนะช่อง YouTube ผมนี่ถึง200 ติดตามอย่างที่ผมดังใจหวังแล้วนะครับผมต้องขอบคุณมากๆแล้วผมที่ติดตามผมมาแล้วก็ดูช่องผมมานะครับผมก็สำหรับใครที่ติดตามอยู่นะครับผมสามารถดูคลิปนี้ได้อย่างแบบสนุกๆและกดไลค์ถึง10ไลค์ด้วยนะครับผมนะ แค่5ไลค์ยังไม่ถึงเลยนะครับทุกคนมาก็ขอบคุณมากจริงๆนะผมที่กดไลค์มานะผมที่กดติดตามมาจนถึง200 sub นะผมข้างหน้าต่อไปของเราก็จะถึง300 sub นะผมถ้าเราสามารถทำได้อีกเราก็ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง 1,000 sub เลยทีเดียวนะผมเอาละครับแล้วก็มาเข้าเนื้อหาของเรากันเลยนะผมซึ่งเนื้อหาของเราวันนี้คือเราจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า The Mimic กันนั่นเองนะผม ที่เราเคยเล่นกันแต่ละ EP ที่ผ่านมาแต่ก่อนนะครับผมซึ่งเราจะไม่ได้มาเล่น The Mimic แบบเป็นเนื้อเรื่องนะผมเป็น The Mimic โหมด The Hunt นั่นเองนะผมซึ่งโหมด The Hunt เนี่ยมันจะมีประมาณ 3-4 โหมดนะซึ่งโหมดที่เราอยากจะเล่นคือทั้งหมดเลยก็คือ1 ถึง 4มาเลยนะทุกคนนะเพราะเราจะได้ทำการล่าตะเกียงของโหมดนั้นๆมาเพราะมันเท่มากใช่ วันนี้ผมกับผองเพื่อนของผมน่าจะมาเล่นกันนะผมว่าเราจะ ได้ตะเกียงและสามารถผ่านมันมาได้หรือเปล่านะผมล่ะเราไปดูกันเลยนะครับผม ได้เวลาจอย
มาครับ
มาทุกคนนะคือมีแค่2คนนะผมคิดว่าเอ้ยเป็น professional หรือ2คนผ่านจริงๆไม่ใช่แล้ว หรือว่าจะหาคนหาฝรั่งแบบเข้ามาเล่นด้วยสักหน่อย กลัว2คนไม่ไหวนะทุกคนนะเพราะว่าผมก็ไม่ใช่แบบ
อืม
คนแบบ อะไรว่าคนไม่กลัวผีอะไรขนาดนั้นทุกคนมันก็ต้องมีตกใจกันนิดหน่อยนะครับ เสียงไม่มีก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าเน็ตผมก็ดีไม่ดีไม่รู้นะครับขอดูกราฟิกสักเล็กน้อย โอเคก็คงจะปรับสุดได้ หรือเปลี่ยนเสียงเพลงดีกว่า
แป๊บนะคุณปองเดี๋ยว เรามานะแป๊บนึง
โอเครีบๆนะจ๊ะนายจ๋า นี่นะครับไอตัวนี้นี่เองนะนี่เป็นโหมด The Hunt นะครับคือนี่เป็นโหมดของฮาโลวีนเดือนที่แล้วนะครับเดือนตุลาคมนะทุกคนนะ โอเคแล้วเรามาเสพบรรยากาศกับ The Mimic map เก่าเจ้าเก่าเจ้าเดิม map ดังที่สุดใน Roblox map ที่ผี map ผีที่น่ากลัวที่สุดใน Roblox map ที่นิยมที่สุดในการล่าท้าผีที่ดีที่สุดนะครับผม เราก็ไปดูกันเลยนะผมว่ามันจะ น่ากลัวและ jump scare เรากับผองเพื่อนผมมากแค่ไหนแล้วมันทำให้เราสามารถผ่านมาได้หรือเปล่านะครับ ซึ่ง ผมมีอาการกระตุกเล็กน้อยนะผม frame rate ผมนี่ถึงกับตกลงมาเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นผมขอทำการ เปิดโหมด ดูประสิทธิภาพสักหน่อยนะครับว่ามันตอนนี้เป็นยังไง CPU นี่ถือว่าแล่นใช้ได้ครับ ความปิงเนี่ยถือว่าไม่ได้แย่นะครับผมประมาณ100 100 100 100 100นะครับผมขอเนี่ยเปิดอย่างนี้ไว้นะครับผมเพราะว่าผมจะได้ดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับว่าแบบเฮ้ยความปิงของมันไหวไหมเน็ตมันได้ไหม CPU มันได้หรือเปล่านะครับ CPU มันไหวหรือเปล่าโอเคนะผมทำการขอเปิดโหมด
มาละ
ประสิทธิภาพนี้ไว้นะครับผมนะโอเคมาทุกคนเรา
แล้วเข้าหมด
ใช่เราต้องเข้าโหมดเกมใหม่อะนะ เดี๋ยวรอโหลดสักครู่นึง
เอาละ
เพราะความปิงของฉันเนี่ย200เฮีย ปิงเฮียเลยแต่ก็คงไม่ปิงอะไรมากกับเกม Roblox กันนะเพราะสำหรับผมแล้ว Genshin Impact เนี่ยความปิงของมันเนี่ยถือว่าโคตรพ่อโคตรแม่สูงเลยก็ว่าได้200เนี่ยคือแบบ แม่งแหลกเลยก็ว่าได้อะนะทุกคนนะ โอเคเรามาดูตะเกียงของเรากันดีกว่าตะเกียงสุดโหดของเราเลยครับผมนี่ มันแสดงถึงว่ากูผ่านในเรื่องหลักใหม่มาแล้วนะไอ้น้อง กูเก๋าอะไรพวกมึงอยู่ไหนวะกูเข้าจอยตามมึงมาเนี่ย
กูอยู่ตรงรากไม้ไอ้ต้นไม้
ต้นไม้ไหนวะมันมีกี่ต้นไว้สัตว์ ข้างบนเหรอ
กูอยู่ตรงที่เป็นไอ้เถาวัลย์อ่ะ
เถาวัลย์เหรอ ขนาดกูปรับกราฟิกโคตรพ่อโคตรแม่ต่ำแล้วเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าต่ำหรอกมันคือมันต่ำนิดหน่อยอ่ะ คุณดู CPU มันดิโหแดงจี๊ดแดงจี๊ดเหลืองเขียวนิดหน่อยเอง นี่ครับผมมันขยับมันก็จะไม่อะไรขนาดนั้นนะ เฮ้ยไอ้พวกกูเจอคนจือนานาไอ้เหี้ย ยังตึงแล้ว
หืม
กูเจอกูป้าคนจือนานาไอ้เหี้ย จำบอกเติบ
กูปองเราสร้างห้องอะ
ไม่ โมใจโมนั่นเรื่องไอ้ซัดกูบอกโม เดอะฮัน
อยู่ไหนอ่ะ
ก็โหมดเกมใหม่ไงโหมดเกมไงอยู่ตรงโหมดเกมรอมึงตั้งนานแล้วเนี่ย
อยู่ข้างบนเหรอ
ยังไม่มาเลยเนี่ย มันอยู่ตรงไหนของมึงเนี่ย
เอ้า
อยู่คนละเซิร์ฟเหรอ
เข้าตรงที่เป็นคำว่าโหมดเกมใหม่
เออ อ้าวอยู่คนละเซิร์ฟเหรอ ว้ายตายแล้วเธอ อาจจะมีเสียงที่มูกนิดหน่อยก็ต้องขออภัยนิดหน่อยนะครับจากทางท่านผู้ชมที่กำลังกินข้าวหรือกำลังทำอะไรที่เกี่ยวกับการ รับประทาน
ปอเลยปอง
ไอ้อย่างนะ
ใจกินข้าวพอดี
โอ้ยาย โอ
มาแล้วปองกูอยู่นี่
้ว่ะสร้างห้องสร้างห้อง
คูปองสร้างเลย
เนี่ยอุ้ยเอาดีไอ้พวกล้อมนี่มันเปลี่ยนเป็นธรรมดาหรอปกติมันจะเป็นสมุดเนาะ
เออ สร้างยัง
อุ้ยเอาดีขอดูครับ อ๋อมันแยกกันแล้วเลยอันเอาเล่น ละครสัตว์ไลก่อน ละครสัตว์ไลอ่ะ
ปลายปี
เอาละครสัตว์ไลก่อนเพราะว่าละครสัตว์ไลก็ยังไม่เคยผ่านกำเตี่ยเลย
อยากเล่นฮาโลวีนอ่ะ
การทดลองฮาโลวีนเหรอ ได้นะ
อืม
เพราะกูก็บ่เคยพอมันก็เลยมันเล่นจะได้อย่างจะได้กูบ่ฮู้เลยนะนี่
อยากเล่นฮาโลวีน
ฮะ
ไปลองเอา
ไอ้ฟู เอ้ยจะมีใครเข้าหรือเปล่าฮาโลวีนน้องโอ้ย2024ใครเข้าไหมอ่ะโอ้ยปีล่าสุดเลยนะ โอ้ย
เอา
จะมีใครเข้าไหมวะ มีแต่คนกากาแกเข้าใจมันมีแต่คนแบบถือตะเกียงมาแอกว่าเฮ้ยกูมีตะเกียงนี่กูมีตะเกียงนี่เฮ้ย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 
ปองปองปอง
เริ่มเลยเหรอเริ่มเลยเหรอ สี่คนไหวเหรอสี่คนไหวเหรอมาดูกันครับว่าสี่คนจะไหวหรือเปล่านะครับผม
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
ที่ผมพูดดังขนาดนี้พ่อแม่ผมไม่อยู่แล้วเนี่ย
ปาปีลาปาปา
เอาละทุกคนเฮ้ยเราต้องไปทำอะไรก่อนอะ
เย็ด งา
เอาเลยทุกคนคืออันนี้ผมไม่เคยเล่นไม่เคยดูอะไรมาก่อนนะทุกคนนะ
เผา ตา
คือผมไม่รู้เลยว่ามันต้องทำอะไรบ้างอะแต่ดูจากโจทย์แล้วคงจะรู้อยู่ว่ามันต้องถ่ายอะไร เฮ้ยไอ้พวกผีมันมาชอบเพลง เพราะฉะนั้น กูเดาได้เลยว่า
โอ้ย น่าจะ ตายแล้วล่ะ
ในบ้านนี่มันต้องมีสิ่งที่เรียกว่ากองเพลงไม่หนีผี เจียวไอ้พวกเจียว
เราต้องเอาอะไรไปเผาสักอย่างเมื่อกี้กูเก็บลูกอมได้หนึ่งอัน
ลูกอมเหรอ กูกดไม่ได้วะไอสัตว์ตะเกียง skin กูมีกูกดใช้ไม่ได้โอเค
อ๋ออันนี้
เอ้ามันก็อันเดิมนี่หว่าไอ้ฟุก
เออ
มันก็อันเดิมนี่ ไอ้ฟุกแม่ง โอเค
แต่รอบนี้มัน
อ๋อลูกอมเหรอ
แต่รอบนี้มีลูก
สามารถเก็บลูกอมได้แสดงว่าลูกอมสามารถทำอะไรได้ ลูกอมไม่สามารถทำอะไรอย่างอื่นได้ดูทรงละ โอเคนะ
เราต้องเอาอะไรไปเผาอ่ะ
โอเคฟุกได้เวลาล่าท้าผีแล้วพี่น้อง
มันอยู่ทางไหน
เสียงเพลงมันอันนี้ปิดได้ไหม เสียงเพลงโคตรโคตรกวนเลย
ปองระวังหลัง
ไอ้ฟุกมันมาแล้วฟุกดูผีด้วย สอดตาเตียงได้ไหม ไม่เจอไม่เจอไม่เจอออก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 
กูตก
กูบอกให้ออก
กูตกใจหัวฟักทองไอ้สัตว์
มันมายังมันมายังไอ้ฟุกมึงดูให้หน่อยสิ
ไม่มี
ไอ้เหี้ยมันมาไอ้เหี้ยมันมา
มันมาแล้ว มา
ควาย กูบอกให้ดูให้ดูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงไม่ดูห่าเลยเลย โอ้โห
ตอนแรก มี
ไม่มีมึงดูฝั่งกูดิ
มันกำลังไปปอมมันก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ำลังไป
กูจำได้เป๊ะเลยสัตว์ที่กูเล่นกับไอ้พี่โชคไม่ขำกันฮากากไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูจำได้อยู่กูเคยเล่น
เออ ไม่ คือเฮ้ยไอ้สัตว์
อุ้ย
ไปฝั่งนู้นละไป
เกือบ เดี๋ยวกูดูผีให้
พวกมึงดูฝั่งกูไว้ มันมาแล้วบอกกูจะได้วิ่งหนีจูแบบ professional ออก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  ไอ้เหี้ยสิ่งอยู่ใกล้ชิบหายเลย
ปอง ปองไปแล้วปองไปแล้วปองไปแล้ว
โอ้ยจุ๊บ
เหรอ
โว้ย ไอ้ซัด เอ้ยแต่เขาสามารถเผาได้หนึ่งอันละกูไปพอตรงกองให้ละโมมี เราต้องไปพอตีอื่น ไอ้ฟุก
ว่าปอง
มึงอย่าอยู่ตรงนี้ดิวะเราต้องไปหาดิ มันตายแล้วเกินไปได้นะฟุก
ไปกับกู ไปกับกูไป
ไอ้อย่างนะ
สัตว์
ฮะ กูยังไม่ได้ออกจากเขตอาณากลางอาณาเขตของกูจูเลยนะ อะไรของมันน่ะ คนเมื่อกี้ผมตายได้ไงอ่ะเกมโปรแน่ๆเลย
ปองดูผี อุ้ย
เฮ้ยไอ้อย่างนะ
กูโดน กูโดนผีฆ่า กูกำลังวิ่งไปหามึงเลยไอสัตว์
ไปแล้วไอ้เหี้ย
ปองยืนล็อกด้วย
กูมาลงอาหารนายฟุก เฮ้ยกูเจอกุญแจแล้ว กุญแจสาม กูเจอกุญแจสามแล้วไอ้หนุ่ม
เอาไป
กูต้องรีบไปแล้ว
ปองระวังผี ระวังระผีผีไปฝั่งนู้นผีไปฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นฝั่งไหนแล้ว มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เข้ามาดิเข้ามา
สวยสวยมันต้องการไอ้ของข้างบนมันต้องการกุญแจเลย
เอา กุญแจมา เปล่าหรือว่า
กุญแจสองกูมีกุญแจสามอ่ะแสดงว่าต้องไปหากุญแจต้องไปหากล่องกุญแจสามก่อน หรือมันมีกล่องกุญแจสามตรงไหนวะ
ไป
เพราะว่ามันในห้องเราอ่ะห้องที่มันมีเสียงเพลงอ่ะ กุ
ไปฝั่งไหนดี
ญแจสอง ฝั่งนี้กูไปแล้วไปอีกฝั่งนึงไปอีกฝั่งนึง ไปไม่กลัวหายเลยนะไอ้เจ นี่มันมาอ้าว
วิ่งวิ่ง
โบตันคุย
กูเกือบตาย
เกือบตายหรอมึงรอดมาได้หรอ
เออ
ก็เสี่ยงที่ว่ามันจำสแกร์กูไอสัตว์มึงเลยมีเวลาถ่วงไปเฮีย โอ้ เนี่ยเพิ่งได้หนึ่งอันสามอันอยู่เลยคลิปนี้คงยาวแม่แน่เลย ไอ้หนุ่มผู้นี้นี่มันเบลจริงๆเลยไอ้
นี่
ยังเบล เฮ้ย ไปล่อผีนะไอ้สัส เอาไปตามผีเอาไปตามผี อุ้ยมันอยู่ตรงนี้ไอ้หนุ่มมันอยู่ตรงนี้
มึงไม่เข้าห้องตรงนี้มาล่ะไอ้ปอง
กูตึงอ่ะน้องไม่ต้องเข้าก็รู้ไอ้เหี้ย กูเก่าแค่ไหนอ่ะ กูต้องไปหากล่องกุญแจสามก่อนไอ้เหี้ย
มึงตาย
ไม่มี มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยไอ้สัตว์สวยแล้วมึง ผีจะรับจำสแกร์กูมั้ยเนี่ย
ปองระวัง ปองรีบมาปองรีบมาปองรีบมา
ทันอยู่ทันอยู่ผีมันอยู่ฝั่งอะไรนะมันอยู่ฝั่ง ฝั่งซ้ายเออ เฮ้ยไอ้หนู ไอ้หนูเนยมันยังเปิดไม่ได้หรือเปล่าวะเปิดไปยัง
กูดูฝั่งนี้ก่อน
ต้องใช้กุญแจสองกุญแจสองตรงไหนกูได้แต่กุญแจสามแล้วกุญแจสามกูหาย
ป้องเดี๋ยวไป ป้องเดี๋ยวไปฝั่งซ้ายกับกูไหมตรงเนี้ยห้องเนี้ย
ได้ ไปยัง
มันไปแล้ว
ไปเลย
ผีไปฝั่งซ้ายว่ะไอสัตว์
รอเฮียอะไรล่ะ เอ้า
ผีมันไปไอ้ปอง
ไอ้ควายแล้วมึงไม่บอกกู กูถามว่าผีไปยัง
บอกว่าผีไปฝั่งซ้ายไป
ไม่ฟังกู
เออมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วเอ้ยมันปองหนีปองเข้ามา
เอาละครับทีมจะสามัคคีสักแค่ไหนกันเจียวครับสี่คนนี้
อ่ะปองไปกับกูปะหนึ่ง
1 2 3 ไป
สองสาม
ไอ้สัตว์อยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ยมันไล่มึงไอ้เหี้ยหาย โอ้โหมาดิ
รอดกูรอด
กู professional น้องกู professional ครับน้อง เจอกูได้
ตายแค่นั้นแหละ
นี่เห็นไหมน้อง
เอาเพื่อนตาย เพื่อนตายต่อหน้าเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูล่อมันเข้ามามันอยู่หน้าประตูแม่งมันตาย Sorry bro I'm sorry
Where is box บล็อกสามอยู่ไหน
ก็นั่นสิบล็อกสามมันอยู่ตรงไหนอ่ะ เราต้องไปหาไอ้ห้องที่มันเข้าไปตะเกียไอ้ฝั่งซ้ายอ่ะที่เราไม่ได้เข้าไปอ่ะ ใช่ปะเดี๋ยวลองไปยัง ไอ้สัส
อุ้ยหลัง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 
หลังไอ้หนูหลัง มันฆ่าไอ้เหี้ยนั่นตายแล้ว
มึงชูกุญแจสามให้เพื่อนดูดิ
กุญแจสามไม่มันต้องมันถามว่ากล่องสามอยู่ตรงไหนอ่ะ เสียแล้วมึง เสียแล้วมึงกูอยู่ในห้องนี้ผีจะเข้ามาจะซ้ำแกกูหรือเปล่านะเฮ้ยที่กูเจอกุญแจสองเหรอวะ เนี่ย กูได้กุญแจสองแล้ว อยู่ตรงนี้
ไหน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 
เนี่ยพื้นเนี่ย ใช่เหรอวะกูหยิบได้ยังวะ
อ๋อ นี่กูได้กุญแจสองกูได้กุญแจสอง
แล้วกูออกไม่ได้กูได้กุญแจสองแล้วดูผีดูผีดูผี
กูวิ่งออกไปแล้วกูวิ่งออก
อ๋อ กล่องสามอยู่ในนี้ กล่องสามอยู่นี้ กูเจอละกล่องสามมันอยู่ห้องที่กูได้กุญแจสอง กูเจอละกูเจอละไอ้หนูน้อย
ปองปองผีนะปองนะ
กูเข้ามาแล้วกูเข้ามาแล้ว โอเคทุกคนรอตอนนี้เราทำงานทีมเวิร์กเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้
ปองเปิดไฟปองส่องไฟ
กูจะเปิดเองอ่ะก็ได้อ่ะ นี่ไง
นี่ไง แล้วตอน
โอเคได้เวลาเสี่ยงตายแล้วไอ้น้อง โอเคเราต้องไปเอาอะไรนะกุญแจสามจากห้องโรงอาหารมาก่อน ตอนนี้เราที่2 of 3แล้วตอนนี้ เรารอดูผีว่าผีมันจะไปทางไหน
แล้วกล่องสามอยู่ที่ห้องตายใช่ไหม
ไอห้องที่เราได้กุญแจ2อะเราต้องไปหากุญแจที่ห้องโรงอาหาร
ป้าปองเอ้ยเดี๋ยวไปกับกูเดี๋ยวไปกับกู
ไอสัตว์มันมาไอสัตว์มันมา
ปองผีไปที่
มันมาว่ะ พ่อมันมาแล้วเงียบหน่อย ไม่ได้ว่ะฟุ๊กมันต้องหาโอกาสแล้วสักหน่อยตอนนี้กูอยาก speedrun มากเลย
มาเลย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  รีบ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 
โอเคไม่ต้องห่วง
ได้ไหม ได้ยังได้
ได้แล้วยัง
กุญแจสามยัง
ต้องรอผีจุกมาก่อน รอผีมันอ้อมมาฝั่งซ้ายก่อนเดี๋ยวกูจะไปห้องโรงอาหาร
ห้องโรงอาหารอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย แม่งไอ้กูตายอีกแล้ว วิ่
ป้าปองไปกับกูเดี๋ยวกูยอมตายให้แล้วมึงเอากุญแจสาม
ได้
หนึ่ง เร็วๆนี่
ไปแล้วมันเข้าไปในห้องเวรนั่นน่ะ อีดอมนี่กูเจ 3
แล้วมึงไปไหน
ไปโรงอาหารไงโรงอาหารมีกุญแจ3นี่
โรงอาหารไม่อยู่ทางนู้นนี่
ใช่ก็เหี้ยแล้วกูมาห้องนี้ถูกแล้วอย่าเถียงกู
แล้วมึงได้กุญแจสาม
ได้มาแล้วตอนนี้ energy กูจะหมด โอเคได้มาแล้วตอนนี้เราต้องไปหาห้องที่เรา
เข้ามา
เชี่ยนี่ตายนอกประตูไอ้เหี้ย
ห้องไหนเราไปที่เราไปห้องนี้ใช่ไหมวะ
ไอ้ฟุ๊กมึงมากับกูไปห้องเวรเนี่ย
มา
รอผีมันผ่านก่อน
หนึ่ง
รอผีมันผ่าน
ใช่ปองห้องนี้คือห้องที่เราเกิด
ก็เชี่ยแล้วห้องที่เราเกิดอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
เราต้องมาห้อง
เดี๋ยว มันเข้าไปในห้องนั้นเลย ก็หาคนล่อให้
มาเดี๋ยวกู
1 2 3ไป
มันมาเดี๋ยวกูดูให้มันมาห้องนี้มันมาห้องนี้
โอ้โหไอสัตว์คนละห้องเลย
ไป หนีหนี
ไม่ใช่วะมันอยู่ฝั่งไหน
กูบอกแล้ว
อ๋อมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งลืมไปโทษที รอผีมันไปเหรอ ไอ้พวกมันอยู่ไหนเนี่ย
มามามา เนี่ยกูอยู่ข้าง
มึงได้ไอ้ลูกฮาโลวีนมันมายัง
ยังไปไปไปกูดูให้ ผีไปแล้วผีมาแล้วผีไปหาพวกมึงแล้ว
เวรแล้วไง
ผีไปหาพวกมึงแล้ว
เวรแล้วไง มันมาแล้ววิมันเดินเลยเหรอ
หายตัวไปเลยอ่ะ
กระจาย แบบรีบเร่งด่วนเลย
รีบมารีบมามันไปหาพวกมึงแล้วไปหาพวกมึงแล้วหนีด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 ี
ถึงแล้วครบ เอ้าใครไม่หยิบมา แน่นอนพวกเรานั้นมันสายโปรไอ้น้อง
ตอนนั้นเราผ่านด่านนี้ไหมวะ
ผ่านไม่ผ่านด่านไอ้คฤหาสน์หน้า
ผ่านผ่านผ่าน
ใช่เราผ่าน แต่เราไม่ผ่านด่านคฤหาสน์
เราไม่ผ่านด่านจุดเทียน
ใช่ ไอ้ด่านหาเวรนี่แหละที่เราไม่ผ่านเนี่ยแม่งยากชิบหายเลย คือขอ
เล่นเป็นกลุ่ม
ใช่มันต้องเล่นเป็นกลุ่มอะถ้าไม่เล่นเป็นกลุ่มอะคือ
อุ้ยผีผี
ไหน
ผีผีผี
มึงไปไหนของมึงเนี่ย
กูเริ่มมากูตายเลย
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ยังไม่ใช่เทียนหรือเปล่าวะ แต่กูได้ยินเสียงหัวใจ แล้วจุดไฟหรือเปล่า สัตว์ผีมา
ผีมันล่องหนได้อ่ะ
ไม่สิ มันเข้ามาในอาเขตเราได้เหรอ เอาละครับหลังจากตรงนี้เนี่ยเราทั้ง4คนก็ได้ทำการ ทำภารกิจจนต่อไปจนจบด่านนี้นะครับผมซึ่งใช้เวลานานมากเลยจะกอมาให้แบบเร็วๆนะครับผมนะครับเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย
อุ้ยกูโดนผีไล่
กูตาย ไอ้ฟุ
กูปอมไปจุดชั้นหนึ่ง ปอมไปจุดชั้นหนึ่งปอมไปจุดชั้นหนึ่ง
สอง
ดวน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 
จุดแล้ว
ตัว
โอ้ มาดิ โอ้ย เอ้าขนาด
สวย
จบได้ยังตายเชือกโดนผีรับสักไก่
อย่าบอกนะอ้าวอันนี้มีสองชีวิตเหรอวะ
สองชีวิตโอ้ย ยากว่ะ
อ๋ออันนี้
อะไรวะไอ คืออะไรนะจำไม่ได้แล้ว แป๊บหนึ่งนอกจากนี้ยังมีขีดจำกัดในการถือครองแต่ละส่วนผสม ต้องไปหาส่วนผสมมากันเหรอ โอ้น่าสนใจดี
เราตายได้สองครั้ง
ใช่ตายได้สองครั้ง
มันจะมีเปรตอยู่ใช่ไหมวะ
เอาเลยครับเราจะทำการเร่ง speed คลิปกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าตรงนี้ก็ใช้เวลานานมากคลิปจริงๆของเราเนี่ยถ่ายไปประมาณกว่า40นาทีนะครับผม ซึ่งใช้เวลานานมาก เราย่อให้เหลือ25นาทีของคลิปนี้คลิปแบบเต็มๆนะครับผมเราจะอธิบายด่านสุดท้ายนี้ให้ว่ากติกาของมันคือยังไง นะครับเราต้องใช้น้ำยาของเราเนี่ยไปขว้างสเปรย์ให้เปรตตายเนี่ยแต่ผมตอนนั้นผมยังไม่รู้แต่พอเพิ่งมารู้ทีหลังผมก็เข้าใจแล้วผมก็ทำตามมัน ซึ่งวัสดุที่การใช้ทำยาขว้างสเปรย์หรือน้ำมนต์ก็คือตา2อัน แล้วก็ค้างคาวอีก2อัน งูอีก1อันแล้วก็ดอกไม้อีก3อันแล้วก็ได้มาขวด1ขวดแล้วนะครับ ก็กติกาก็มีประมาณนี้นะครับไม่ได้ยากอะไรมากถ้า speedrun แข่งขยันกันมันก็จบเร็วอย่างที่เห็นนะครับ ก็นะใครที่ชอบคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดติดตามให้ถึง300 sub กันเลยนะครับผมคลิปนี้ขอให้ทุกคนนั้นโชคดีแล้วก็มีชัยในการเรียนการสอนด้วยนะครับนะไม่รู้ว่าจะอวยพรให้ทำไมนะครับผมนะแต่ก็นิดๆหน่อยๆนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะ ก็นะครับผม ก็ไปละบ๊ายบาย มาบอกแค่นี้แหละครับ จุ๊บมัว I don't know แปลว่า I don't care
I don't know ฉันไม่รู้หรือ
เอาเรียบร้อย เหี้ย
ผ่านแล้วเหรอ
ผ่านแล้ว เฮ้ย ไม่ใครขว้างเมื่อกี้ใครขว้าง เมื่อกี้ใครขว้าง
หา เมื่อกี้กูไม่ได้ขว้าง
ใครขว้างใส่ โอ้ my god GG
GG easy
เฮ้ยเขาผ่านเขาผ่าน ไอ้พวกเขาผ่าน
ไอ้สัตว์กูไปดูโคมไฟดีกว่า
จี
ทำไมอันนี้ไม่น่ากลัวเลยวะ
แต่บ่ค่อยน่ากลัว เอาละครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมใครที่ชอบนะผมก็กดติดตามให้ผมให้ถึง300 sub เลยนะผมเราก็ได้โคมไฟอย่างที่เราปรารถนากันอย่างพอใจกันแล้วนะผมคลิปนี้ ก็จบ นี่นะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย see you again tomorrow next time นะครับผมบ๊ายบาย